สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นี่ก็จะมารีวิวสกุชชี่แช่ตู้เย็นกันนะคะ ก็อย่างที่ว่านะคะ ก็มีอยู่สี่อันนะคะ ก็คือหมดนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าความจริงนี่มีอยู่ห้าอันนะคะ แต่ว่า ก็คือเอออีกอันหนึ่งที่นี่บอกไปนะคะ ว่าสตรอเบอรี่มันตกไปลงไปใต้เตียงนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เก็บนะคะ ก็เอามาแค่สี่อันนะคะ ก็คือนี่มีสกุชชี่ที่เป็นแบบของจริงนะคะ ไม่ใช่ของแท้นะ ของจริงนะคะ ของจริงทั้งหมดอยู่ห้าอันนะคะ แต่อืมนะคะรวมสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ นะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูสกุชชี่ที่เอาไปแช่ตู้เย็นกันเลยค่ะ นะคะ ที่เอามานะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะ สองอันนี้นะคะ เป็นพวงกุญแจค่ะ ส่วนสองอันนี้นะคะ ไม่ใช่พวงกุญแจนะคะ นะคะ จะมาดูกันเลยนะคะ เราจะเอาไปแช่ช่องฟิตนะคะ เพื่อความไวนะคะ นะคะ ก็จะมาดูตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ คือแบบมันนิ่มมาก มันก็มีรอยแกะเนาะ มันคือแบบนิ่มอ่ะ มันไม่สโลว์สโลว์หน่อยป่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ไม่สโลว์นะคะ แต่ตัวนี้แข็งนะคะ แข็ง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 นุ่มๆอะค่ะ เออ สโลว์นิดหน่อยนะคะ ดูอันต่อไปนะคะ เป็นมาการองค่ะ มาการองนี้นะคะ ก็สโลว์นะคะ สโลว์มากกว่าตัวนั้นนะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ สโลว์นะ ส่วนด้านนี้นะคะ ที่มันมีตำหนิ ไม่สโลว์นะคะ ดูก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ มาเป็นแพนด้าบันบ้างนะคะ สโลว์นะ ดูนะกัน ถ้าแช่ตู้เย็นแล้วมันจะขนาดไหน อันนี้ยังไม่ได้แช่ตู้เย็นเลยนะ ยังนิ่มๆอยู่เลย เดี๋ยวเราก็จะไปดูตอนที่มันแช่ตู้เย็นกันสโลว์จริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนี้ไปแช่ตู้เย็นกันค่ะ ไปเลย ใช้มือเนี่ยแหละ คือแบบ เออ ขยำไปอะเออ นี่นะคะ ที่นี่เอาแช่ช่องฟิตเลยนะคะ เออ เดี๋ยววางเรียงๆกันหน่อยนะ จะได้อย่างทั่วถึงนะคะ โอเค นะคะ วางประมาณนี้นะ น่ารักดีนะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรอกันอีก ห้านาที สิบนาทีกันเลยค่ะ นะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้แล้วนะ ทีนี้ไปดูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเอากันเลยค่ะ ไปกันเลยนะ <laughs> นะคะ ก็คือตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเอาก่อนละกัน ชึบชึบชึบ ชึบ ค่ะ นะคะ ไปกันเลย เย้ โอเค ถึง นะคะวิ่งมา ก็คือเนี่ย คือตอนนั้นอะ ตอนที่นี่ไปดูก่อนใช่ป่ะเนี่ยได้บีบจะมากรึกกรึกกรึกอย่างเงี้ยเลยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแพนด้าบอลกันก่อน เฮ้ยตื่นเต้น นะคะ ขอตั้งกล้องก่อนได้ป่ะแป๊บนึงนะ โอเค ว้าย มันไม่ขึ้นเลยตรงนี้ โอเค เห็นใช่ไหม มันโอ้ยยังไม่ขึ้น โอเค ไว้ตามันไม่ขึ้นแล้วอะ โอเคนะคะ แล้วมาดูมาการองกันนะคะ แล้วก็ มันก็ไม่ได้แบบแบนไปเลยนะ อีกฝั่งหนึ่งมันก็สโลนะ มั้ง เพราะมันแข็ง เออ ก็สโลนิดหน่อย มาบีบแบบนี้บ้าง เดี๋ยวเรามาบีบแบบนี้กับแพนด้าบัน โอเค เอ้ย มันยังไม่ขึ้น โอเค นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้กัน อุ้ย นะคะ ก็จะมาดูตัวนี้กันจนคือมันสโลนิดหน่อยเองอะ โอเคนะคะ เราก็จะมาดูตัวนี้กัน เออ แพนด้าบันผ่านนะคะ มาการองก็ผ่าน อันนี้ก็สโลนะคะ น่ารักดีอะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นี่นี่นะคะก็จะมาในกันแค่นี้เนาะ แบน ค่ะ ขอกดให้เต็มที่ ข้างหลังให้ดู ทำให้ดูนะ นะคะวันนี้นะนี่ก็จะมาเรียนกันแค่นี้นะคะ เออนะคะ ก็หมดเวลาไปเจ็ดนาทีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย น่ารักเนาะ